Give me one reason, you know that I'm leaving. I know how to please you, and it's stay in the freezer. It's all at your leisure, baby.
เพียง 10 บาทก็มีสิทธิ์ลุ้นรับบัตร Garena สูงถึง 1,500 เชลได้แล้วในกิจกรรมวงล้อเสี่ยงโชคบนเว็บชิปาโตเว็บขาย ID เกมและบัตร Garena ที่ถูกและปลอดภัยที่สุด ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เอาแล้วครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง overzone นะครับผมก็อยู่กับเกม Free Fire วันนี้ก็นะครับผมก็ตามปกคลิปเลยก็คือจะพาไปดูกิจกรรมใหม่นะครับผมเป็นการนำโทเค็นเนี่ยมาแลกเป็นตัวละครโจต้านะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมของทางเซิร์ฟนอกนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเข้าเซิร์ฟไทยหรือเปล่าแต่สำหรับตัวละครเนี่ยจะเข้ามาแน่นอนเลยแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูพร้อมกันเลยว่ากิจกรรมตัวนั้นเนี่ยสามารถรับตัวละครใหม่ได้ยังไงนะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลย เป็นการเก็บโทเค็นมา สุ่มแล้วก็จะได้เป็นตัวละครโจต้านั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครโจต้าเนี่ยรู้สึกว่าจะเข้ามาแล้วใช่ไหมทุกคนนี่จะเข้ามาในแบบล็อกใช่ไหมทุกคนยังไม่เอามาขายนั่นเองนี่ก็สำหรับตัวละครตัวนี้สำหรับ skill ของมันนะครับผมก็คือเมื่อใช้ปืนกลเล็กหรือปืนลูกซอง เมื่อสังหารศัตรูได้ก็จะฟื้นเลือด 25 HP แล้วก็ cooldown 5 วินาทีนะครับผมนี่ก็ถือว่าตัวละครตัวนี้โกงมากๆเลยนะครับก็ใครที่เป็นสายชาร์จเนี่ยบอกเลยว่าโคตรโกงมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับตัวละครใหม่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ากิจกรรมของเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาเป็นยังไงกันนะครับผมก็คือเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาเริ่มทยอยเข้ากันมาแล้วเริ่มเอามาขายเริ่มเอามาให้สุ่มกันแล้วนะครับผมก็เริ่มมาแจกฟรีในบางเซิร์ฟแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดของกิจกรรมใหม่ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะอ่ะก็ก่อนที่จะไปดูกิจกรรมก็มาแล้วนะสำหรับตู้ใหม่ Evolution ตู้ MP40 Poker MP40 นั่นเองนะครับผมนี่ก็ใครที่จัดกันมาแล้วก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนี่ผมก็จัดกันไปแล้วนะครับผมนี่ก็จัดมาแล้วเป็นสีเหลืองเลยก็คือสูงสุดเลยรู้สึกว่าจะแพงที่สุดเลยแหละตัวนี้นะครับผมก็ตัวท็อปเลยตัวนี้ก็คือตัวสีเหลืองก็เข้าเนื้อไปเยอะเหมือนกันนะครับผมแบบก็ถือว่าหมดไปเยอะนะครับผมก็ตัวนี้ก็ใครหมดไปเท่าไหร่สำหรับ skin MP40 พวกนี้ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยสีไหนใช้เท่าไหร่ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยใครมีสูตรอะไรก็มาคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับก็มาสุ่มกันได้แล้วในตู้ Evolution ใหม่นั่นเองก็อีก 29 วันก็จะหมดไปก็สามารถมาสุ่มกันก่อนได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมทุกคนโคตรเท่เลยนี่เห็นไหมทุกคนนี่เอามาถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยโอเคผมก็รู้สึกว่าจะมีกิจกรรม มาอีกใช่ไหมทุกคนนี่ก็คือเป็นกิจกรรม Bowling on Top เปิดขายหมวกโบลิ่งนั่นเองนะครับผมนี่ก็สามารถมาซื้อกันแล้วสำหรับคนที่แบบไม่อยากทำภารกิจแล้วก็อยากซื้อนะครับผมนี่ก็สามารถมาซื้อกันได้แล้วรู้สึกว่าเขาจะแจกฟรีนะครับผมที่จริงก็ถ้าหากใครแบบไม่อยากทำภารกิจแล้วก็อยากได้ก็มาซื้อกันได้นะครับผมในร้านค้านั่นเองนะครับผมโอเคผมก็เดี๋ยวเรามาทำตามสัญญาก่อนเลยก็คือผมเนี่ยได้ประกาศภายในคลิปที่แล้วว่าจะแจกไฟล์พาร์ทซีซั่นหน้านะครับผมก็คือ เป็นการสุ่มแล้วก็แจกเพชรไปซื้อไฟพาสซีซั่นสูงซีซั่นหน้าแบบฟรีๆนั่นเองผมก็แจกไป1รางวัลเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มให้ดูสดๆไปเลยนะครับผมนี่ก็เป็นคลิปตัวนี้เลยนะครับผมนี่เป็นคลิป ตัวนี้เลยไหน เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับนี่ก็คือเป็นตัวนี้เลย Free Fire รีวิวสิทธิ์ขั้นสูงหมาป่าสิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้าซีซั่นที่ 23 นั่นเองใครที่ยังไม่ไปดูสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นหน้าว่ามีอะไรบ้างเนี่ยก็สามารถเข้าไปชมได้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่มุมขวาตัว i นะครับผมนะก็ไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้แหละเพราะว่าผมจะประกาศผลแล้วในคลิปนี้แหละก็ครบ 3,000 ไลค์แล้วผมนี่ก็ขอบคุณทุกคนมากนี่เห็นไหมทุกคน 4,000 ไลค์กันไปแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆก็เดี๋ยวเรามาสุ่มคอมเมนต์กันเลยดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับเพชรไปซื้อสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นหน้าแบบฟรีๆเลยนะครับผมก็จะมาแจก1รางวัลตามสัญญาเลยเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันเลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับผมก็ใครที่ได้เข้าร่วมก็รอลุ้นกันเลยนะครับผมนี่ ก็ขอบคุณสำหรับผู้เข้าร่วม 637 คนเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าปุ๊บ สุ่มผู้โชคดีกดติดตามก็ไม่นะครับผม พิมพ์อะไรมาเนี่ยทำไมผมไม่ได้เอ้า ก็ผมไม่เม้น UID นะครับผมนี่ก็น่าจะเป็นน้องคนนี้เลยก็ยินดีด้วยนะครับผมนี่ก็กติกาก็ไม่มีอะไรมากเลยก็คือรู้สึกว่าผมจะให้แบบกดไลค์แค่นั้นแหละแล้วก็คอมเมนต์ UID ไม่ได้มีกติกา เยอะแยะอะไรมากมายผมก็แจกง่ายๆเลยแจกกันง่ายๆแค่นี้แหละใครอยากได้ของฟรีก็ ผมแจกง่ายๆเลยนี่คัดลอกไปเลยแล้วก็เติมให้เลยนะครับผมนี่ก็ใส่ UID ไปนะครับผมปุ๊บวางไป เข้าสู่ระบบนี่เป็นน้องกิติพงศ์ CGG นะครับผมก็จะเติมให้รู้สึกว่าสิทธิ์ขั้นสูงก็ประมาณ 450 diamond ใช่ไหมทุกคนนี่ก็จะเติมไป 470 บวกโบนัสอีก 47 เพชรก็ประมาณ 500 กว่าเพชรเลยก็น่าจะซื้อกันได้พอดีเลยนะครับผมนะก็ใครที่เป็นผู้โชคดีก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับน้องกิติพงศ์ CGG โอเคผมก็จะสแกนผ่านAirPay นะครับผมทำการชำระเงินไปโอเคเรียบร้อยตอนนี้นี่ครับผมก็ยินดีด้วยสำหรับผู้โชคดีนะครับนี่ได้รับไปแล้ว diamond 470 บวก 47 diamond นะครับผมนี่เป็นราคา 150 บาทก็ขอบคุณที่เข้าร่วมกิจกรรมกันทุกคนเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมตามปกคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมใหม่รับตัวละครโจต้าก็จะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยครับผมไปกันเลยก่อนไปดูกิจกรรมขอพักโฆษณาแป๊บหนึ่งนะทุกคน เอาละครับผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บเดิมเว็บเก่าอีกแล้วชิบะสโตวันนี้ผมก็จะมาลองสุ่มระบบหมุน spin V2 นั่นเองซึ่งในวงล้อตัวนี้เนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นรับเป็นบัตร True Money ตั้งแต่ 25 บาทจนถึง iPhone 11 กันเลยก็สำหรับขั้นตอนแรกก็เข้าสู่ระบบกันไปก่อนเลยผมก็จะล็อกอินผ่าน Facebook ไปนะครับผมต่อไปผมก็จะทำการเติมเงินเข้าสู่ระบบนะครับผมกดเติมเงินไปเลยผมก็จะเลือกแจ้งโอนผ่าน True Wallet เพราะมันสะดวกที่สุดแล้วนะครับผมนี่ก็ให้ทำการโอนเงินไปยังเบอร์ที่เขาขึ้นให้เลยนี่เห็นไหมทุกคนเป็นศักริยาจิตชำนาญนะครับผมเมื่อทำการโอนเสร็จแล้วก็ให้นำเลขอ้างอิงที่ได้จากการโอนเนี่ยมาใส่ที่ช่องเลขอ้างอิงนะครับผมแล้วก็ช่องรหัสความปลอดภัยเนี่ยก็ให้พิมพ์ตามตัวเลขไปเลยมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าเผื่อผมได้ iPhone 11 สักทีทำไงอะทุกคนเฮ้ย เอ้าได้บัตรทรูครับผมนี่ได้บัตรทรูมา50 บาทก็ถือว่าดีอยู่ครับผมรอบที่2จัดไปทุกคนมาจะได้หรือเปล่าขอมือถืออันนั้นได้ปะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้บัตรทรูมาอีกแล้ว2ใบนะทุกคนเอาเรื่องอยู่ จัดไปทุกคนปึ๊บได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า ได้เครดิตมา25 บาทอีกแล้วทุกคนได้สุ่มต่อเลยทีนี้ ทุกคนผมสุ่มไปสุ่มมาได้บัตรทรูมา 4-5 ใบแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะสุ่มไปอีกรอบนี้ดีกว่าไม่ได้ก็พอแล้วตอนนี้ครับผมก็รู้สึกว่ามันจะเกลือแล้ว ได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับผมนี่ก็โอเค อันนี้ทุกคนนี่คือบัตร True Money ที่ผมได้มาเมื่อกี้4ใบเลยทุกคนเป็นบัตรใบละ50 บาทเดี๋ยวผมจะเอาไปเติม Free Fire ของผมนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นใบสุดท้ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเติมให้หมดเลยปุ๊บนี่ก็ถือว่าเติมได้ทุกใบเลยนะครับผมเดี๋ยวอาจจะมีสคริปต์ที่แบบผมสุ่มจริงๆจังๆเลยทุกคนผมอยากได้มือถือมากครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองมาสุ่มใหม่นะครับผมเดี๋ยวถ้าผมสุ่มเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับผมสำหรับใครที่อยากลองสุ่มหรือว่าต้องการซื้อบัตรเติมเกมออนไลน์ไอเทมโค้ดเกมต่างๆหรือ ID เกมเทพๆราคาถูกๆก็สามารถไปซื้อได้ที่เว็บนี้เลยชิบะสโตร์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคผมตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นตัวละครแบบเป็นวิดีโอโปรโมทโจตานั่นเองนี่ก็จะน่าจะเป็นตัวละครที่ทำจากคนจริงๆนั่นเองน่าจะเป็นแบบเขาเป็นใครผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับก็จะเป็นคล้ายๆตัวเอล็อกนั่นแหละทุกคนก็คือเป็นการทำจากตัวละครคนจริงๆนั่นเองเป็นตัวละครที่ทำจากคนจริงๆก็ถ้าหากใครรู้จักคนนี้ก็มาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันเป็น คนดังหรือว่าเป็นอะไรก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับผมนี่ก็โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านี่เลยผมก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้แหละเห็นไหมทุกคนนี่เป็นตัวเป็นแบบโทเค็นใหม่นั่นเองนี่ก็เป็นเว็บกิจกรรมนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูดีกว่าครับผมก็เป็นกิจกรรมอะไรเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับผมนี่ก็จะเห็นได้ว่าเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นแบบตัวละครโจต้าเป็นป้ายมาเยอะมากเลยเห็นไหมทุกคนนี่เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่ากิจกรรมเป็นยังไงนะครับผมนี่เห็นไหมทุกคนนี่ก็นี่เลยทุกคนเป็นเว็บกิจกรรมตัวนี้เลยนี่เป็นก็กิจกรรมตัวนี้ก็คือเป็นกิจกรรมของสายฟรีนั่นเองนะครับวันนี้ก็คือเป็นการนำโทเค็นเนี่ยมาสุ่มเป็นแบบหมุน spin นั่นเองแล้วก็จะได้รับเป็นตัวละครใหม่ด้วยครับผมนี่เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวผมจะสุ่มไปให้ดูเลยจะหมุนไปให้ดูเลยปุ๊บ spin 2นะครับผมปุ๊บดูดิว่าผมจะได้อะไรมาครับผมมาดูดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะผมปุ๊บ ได้เป็นกล่องสุ่มหมีแพนด้ามานะครับผมก็ถ้าใครที่แบบทำภารกิจทุกๆวันเนี่ยก็จะได้แน่นอนเลยสำหรับตัวละครใหม่ตัวนี้นะครับก็คือเป็นเซิร์ฟนอกนะครับผมนี่ก็ถ้าหากใครอยากให้มันเข้าเซิร์ฟไทยก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ครับผมก็เขาจะได้แบบเห็นแล้วก็จะได้นำมาแจกฟรีๆเหมือนกันเลยนะครับผมนี่จะได้แบบเพื่อนๆได้เห็นด้วยนะครับคลิปนี้ก็แบบเขาแจกฟรีนะสำหรับเซิร์ฟนอกนี่ไหมทุกคนก็คือโทเค็นตัวนี้สามารถหาได้ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยก็คือโทเค็นตัวนี้นี่ไหมทุกคนนี่เป็นการแบบ login อันแรกก็คือ login ผมก็ login ไปแล้วผมรับไปแล้ว2อันเมื่อกี้ที่ผมเห็นผมเล่นนั่นแหละผมก็รับไปแล้ว2อันนะครับนี่เป็นโทเค็นเหรียญเกราะหัวทองนั่นเองนะครับผมนี่สำหรับภารกิจมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะผมนี่ก็คืออันต่อไปก็คือรับ1โทเค็นก็คือเป็นการเล่น1เกมอันต่อไปรับ2อันก็คือเล่น2เกมกับเพื่อนต่อไปก็คือเป็นการใช้ MP40 3เกม ใช้ลูกซองยาว 3 เกมนะครับผมนี่ก็แบบกิจกรรมตัวนี้ไม่ได้ยากอะไรเลยครับผมก็คือเป็นการแบบของฟรีแจกฟรีตัวละครใหม่ฟรีๆเลยนะครับก็ตัวละครตัวนี้ถือว่าโกงใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับสายชาร์จแบบ ก็คือเมื่อเราโดนโถมแล้วก็เราฆ่าศัตรูได้เนี่ยเราก็จะได้รับ HP ได้เลือดมานะแล้วก็จะแบบสามารถสู้ได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับผมนี่โคตรโกงบอกเลยตัวละครใหม่ตัวนี้ตัวละครโจต้านะครับผมแบบถ้าเข้ามาเซิร์ฟไทยแล้วก็เอามาขายทุกคนก็น่าจะเก็บตังค์ไว้เลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะโกงเลยไหนไหนไหนนะนี่ไหนนะไหนนี่ผมก็เป็นตัวละครโจต้านี่เลยเห็นไหมทุกคนนี่ แบบปืนชาร์จอะไรประมาณนี้เป็น skill ชาร์จวัดใจนั่นเองนะครับผมนี่ก็รอดูเลยว่าของเซิร์ฟไทยเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนจะมาแบบฟรีเหมือนเซิร์ฟนี้หรือเปล่าใครอยากให้ฟรีก็มาคอมเมนต์กันหน่อยใครอยากให้ฟรีก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมนี่ก็รู้สึกว่าใครไม่อยากได้ฟรีก็มาให้สุ่มกันด้วยนะครับนี่เป็นตู้ตัวละครนะครับผมนี่เห็นไหมทุกคนเป็นในราคาสุ่ม60 diamond นะครับก็ตู้นี้ก็คือเป็นแบบคล้ายๆแบบตู้ของเซิร์ฟไทยนี่แหละตู้สเตฟฟี่ตอนนั้นนะทุกคนก็ไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟไทยจะมาในรูปแบบไหนนะครับผมก็รอดูกันแล้วกันนะครับผมนะก็คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละทุกคนเนาะก็คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมนี้อยากให้มันเข้ามาหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะก็เป็นกิจกรรมของสายฟรี 100% เลยก็ฟันธงเลยก็ของเซิร์ฟนอกเนี่ยเป็นของสายฟรีนะแต่เซิร์ฟไทยจะเข้ามาหรือเปล่าก็รอดูเขาแล้วกันนะครับผมนะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วแหละมาแจ้งข่าวสารกิจกรรมเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกการรับชมกันเลยไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบาย